ครับก็ถึงคันที่สี่แล้วพี่น้องแล้วตอนนี้นะครับกะบ่ไกลกันนะครับ ประมาณ สี่โลได้นะครับห่างกันจาก จากไอ้ ระบอบไผ่มา บ้านหนองหอยนะพี่น้อง ตัวนี้นะครับเส้นถนนเส้นนี้แลนดูนะครับเส้นหนองหอยนะครับ เส้นหนองหอยศรีมหาโพธิ์นะครับ ตัวนี้ เป็นฟอร์ดนะครับฟอร์ดหกพันหกนะครับแยกระบบนะครับเด้อ งานตัดอีกแล้วนะครับงานตัดล้วนๆอีกแล้วนะครับมันเห็ดสี่คันกับพอนะครับผม มันนี่ลุงชินเอากี่คันวันนี้ เอาอีกสักคันไหม ฮะ ได้หมดใช่ไหมเอาหกเครื่องเลยงั้น <laughs> ห้าสิบแรงอยู่อยู่ใส่ห้าสิบแรง อยู่อยู่รถคันไหน เอาอันนี้เด้ฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ดกับห้าสิบแรงแมันวะ นะครับ อยู่หนองหอยได้ไปน้องเด้อนะครับหนองหอยก็หลายคันเลยนะครับเพราะมาติด นะครับหนองหอย ปราจีนเขาเนี่ยนะครับ นี่ คันที่สี่แล้วนะครับ โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวค่อยถ่าเบิ้งนะครับตัวนี้ก็เป็นแยกระบบนะครับเด้อฟอร์ดแยกระบบนะครับ ว่าหันเพิ่มตะกระบอกแต่คันนี้เป็นแยกระบบนะครับผมตัวนี้ ก็มากันเต็มลำนะครับ แทบทุกรอบนะครับหกเครื่องหกเครื่องนะครับรอบละหกเครื่องเต็มลำนะครับแทบทุกรอบนะครับ แต่ว่ากลับไปบ้านก็ที่มีครับเก็บงาน เพิ่นเอารถมาติดนะครับอยู่อูคันหนึ่งนะครับ มือเขาผักผ่อนพอดีแหละพี่น้องมือหนึ่งนะครับ ก็เอามาคันเดียวนะครับมาจากขามทะเลสอเด้อพี่น้องเด้อเป็น สามสิบหกแรงไม่มีคานดันหน้านะครับบ่มีคานอย่างจักอย่างนะพี่น้องเป็นตู้เครื่องล้นๆเลยนะครับแต่ว่าเขาก็สามารถติดให้ได้พี่น้องก็จะเบิ่งนะครับ มือพักผ่อนนะครับก็เป็น แอล สามสิบหกไม่มีคานดันนะครับอยู่ที่อูนะครับเป็นเที่ยวรถมาติดนะครับเด้อพี่น้องตัวนี้ก็คันที่สี่มืออื่นก็คาดว่าอาจจะเสร็จก่อนเที่ยงอยู่นะครับ มืออื่นเราก็สิกลับบ้านอาจสิบ่ค่ำนะครับเด้อโอเคค่อยหลังจากเราติดมาประมาณสองชั่วโมงหน่อยๆพี่น้องก็เรียบร้อยนะครับเป็นฟอร์ดชุดนี้ฟอร์ดหก หกพันหกนะครับแยกระบบเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ กะคันที่สามเพิ่มตะกระบอกคันที่สี่แยกระบบนะครับผมตัวนี้นะครับ สดชื่น ลองไปดันให้หน่อย นะครับกำลังทดสอบระบบน้ำมูกน้ำมันนะครับ ทดสอบทดสอบนะครับ ลองใบดันดูนะ ใบดันหน่อย ใบดันนะครับผม ตัวนี้มันฝากน็อตไว้ได้พี่น้องเพราะผมจ่อไหมนะครับ โอเคเนาะ โยกหน่อยพ่อโยกแม่ ติดไหมลุงชิน โยกโยก โยกเลยครับ ไม่ถึง นะครับตัวนี้นะครับอยู่บ้านหนองหอยนะครับผม อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัด เอียงปราจีนบ่ปราจีนนะครับพี่น้อง แม่นบ่ บ่มั่นใจนะนี่ครับมองเสาไฟหลายๆแลนพานนี่แหละพี่น้อง เอาขึ้นอีกสดชื่นไป มันต่ำอยู่นะเนี่ย
ดูดูเดี๋ยวผมจะดูอ่ะ อ๋อตัวนี้ก็บอกยาว
ครับ มันก็บอกยาว คันเมื่อกี้แก เปลี่ยนกระบอกใหม่ไงแกไม่แยกระบบแต่แกเอาละกระบอกใหม่ พูดนะครับ สูงนะพี่น้องเด้อตัวนี้ ใส่รถหกล้อคันนั้นใช่ไหม โอเคได้สบายเดี๋ยวไปลองก็ได้ สดชื่น เอาไปลองรถคันนั้นหน่อยรถหกล้อนะครับสดชื่น ครับเป็นบ่ฟอร์ดอ่ะ เอาเอามอเตอร์ไซค์ออกนะ นะครับเป็นชุดแยกระบบนะครับ control ชุดนี้ไม่อยู่หานนะพี่น้องเด้อ กะได้ชุดนี้ไปนะครับเพราะว่ามัน ไอ้นี่แหละเป็น control แต่ว่าเป็นยี่ห้อเดียวกันแหละครับพี่น้อง นะครับเป็นชุด ไปเดี๋ยวไปลอง เอางาลงเออเอาหมุนไปเลย นะครับ เดี๋ยวเขาจะไปต่อนะครับอีกคันนะครับแต่ก็สิมืดแน่นะครับเด้อพอพอมันติดรถหกลูกถอยไปหน่อยหนึ่ง นะครับ นะครับ อยู่นี่ก็สร้างหลายคือเก่าแหละพี่น้องเด้อลุงชิน มันยังไม่ออกป่าเลยเรา มันมันยังมีช้างอีกเยอะเลย <laughs> เออ เดี๋ยวเราจะมาลองนะครับทดสอบกันนะครับผมโอ้ยเรามีรถบักหลายคันพี่น้องคนขับคนเดียวนะครับ นี่รถเข็นมันพอแล้วนะครับหกล้อใหญ่เติบนะครับแต่ว่าบ่สูงซ้ำคันหาสิบแรงสีเขียวนะครับ คันหาสิบแรงสีเขียวสีสูงกว่านี้เพราะต่อคอกคันนี้ไม่ได้ต่อคอกนะครับ มาแล้วนะครับ พูดนะครับ สุดยอดนะครับผม เลยรถเป็นประมาณสองเมตรกว่านะครับ สองเมตรกว่าเลยครับคือว่าไงวันนี้ผ่าได้สบายพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้ สบายเลยนะครับตัวนี้เด้อ นะครับผู้ใดสนใจนะครับก็สอบถามเขามาได้นะครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์หรืออีกเบอร์นึงครับศูนย์ หก หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สาม สอง หก แปดนะครับ ใบดันนะครับใบดันเดี๋ยวเขาจะดันดินให้เบิ่ง นะครับ ตัวเชิญ ไปล้องดินด้วยไป นะครับจังหวะเกี่ยวกับพอดีดินนะครับผมตัวนี้ จังหวะเกี่ยวพอดีนะครับตัวนี้ ไปล้องใบดันเขาดู พุ่นน่ะ เอาน้อยเดียวน้อยเดียว บ่ยากดอกฝีมืออยู่แล้วเนาะ นะครับเดี๋ยวจะมาลองรถแล้วไหลรีพี่น้องเต็มเลย นี่ครับเสาไฟเลยนะครับเสาไฟแรงสูงนะครับเสาไฟส่งไฟ กระแสไฟเลยนะครับ อันนี้นะครับผมถ้าเขาแยกระบบให้นอกสถานที่ได้เขาก็แยกนะครับแต่แยกบ่ได้เขาก็ให้เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นไอ้ กระบอกไม้นะครับผม รูปได้นะครับแต่งทางได้แบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้ถอดออกเวลายกมันนะครับผม ดันกองนี่นะเนี่ย เออ รูปรูปไปเออ พอนะครับ นี่แหละเฮ็ดให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ โอเคพี่น้องไปพ้อกันคันที่ห้าต่อเลยนะครับผม นะครับโอเคนะครับ กระบอกมันสั่น โอเคนะครับ